สดุดีครูกลอนสุนทรภู่ แต่งและขับเสภาโดยนางสาวสินใจ ปิมแปง ครูโรงเรียนบ้านท่าช้างเจริญไพศาล
26 มิถุนามาบรรจบ ขอน้อมนบครูกลอนอักษรศิลป์ สุนทรภู่โวหารก้องธานินทร์ ระเบือระบินคำกลอนสอนใจ มีโคลงฉันท์ละครบทเฮกล่อม ท่านได้หลอมประสิทธิ์ประสาทไว้ อีกนิราศเก้าเรื่องกระเดื่องไกล เสภาไทยขับขานมาเนิ่นนาน ยูเนสโกระดับโลกได้ยกย่อง ตามครรลองดัดแปลงเพื่อสืบสาน พระอภัยมณียอดนิทาน กลอนโวหารสุดแหวกแสกพรรณนา 170 ปีแล้วที่ท่านจาก ยังได้ฝากผลงานให้ศึกษา ครูกวีสี่สมัยขอบูชา น้อมวันทาสดุดีกวีไทย